กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สุขคนสมองสุบอน ว่าสิเป็นต่างประเทศแต่ในประเทศบ่ยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวยาวก็มาอยู่หมู่บ้าน บ้านโคกกลางเนาะตามเพิ่นบอกมาพี่น้องก็เมืองจำพรเนาะ ก็มีไทบ้านนาลูกเขียนแนะนำบ่าวยาวเข้ามาเบิ่งเนาะก็มี ครอบครัวสองผัวเมียเนาะมาเอาเมียอยู่นี่นี่ก็คือ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ กระตูบนี่นะ ก็เพิ่นมา เฮ็ดหยังอยู่นี่ก็แม่นมารับจ้างตัดอ้อยหรือว่าเผาสวนอ้อยบ่พ่อแม่พี่น้องตามที่เพิ่นว่าเนาะ ตามที่เพิ่นบอกมาก็คือ บ่มีหยังจักอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวบ่ยาวก็สิขึ้นไปสอบถามเบิ่งเนาะผัวเมียคู่หนึ่ง ที่ก็ยังอายุยังบ่หลายนะพ่อแม่พี่น้อง จ้าสบายดี โดย ขอโทษแล้วจะชื่อหยังเนาะ
ชื่อจอย
ชื่อจอย อันนี้ลูกเจ้าบ่นี่
แม่นแล้ว
อันนี้ก็เมียบ่ อันนี้เมียเนาะอันนี้เมียกับลูก
แม่นแล้ว
อายุจักปีอะเจ้าน่ะ
ข่อยว่า19 ปี
19 ปีโอ้ยังม.20ซ้ำเนาะ
ยัง
ผัวเมียจักปีแล้ว
17
เมีย17 ปี อันนี้ชื่อหยังนะ
ไหม
ชื่อไหมนี่
ชื่อหยัง
ชื่อไหม
ไหม โอ้โดย จ้า อยู่นำกันมาจักปีแล้วนี่
2 ปี
อยู่นำกันมา2 ปีเนาะ
2 ปีแล้ว
อ๋อมาอยู่นี่เลยบ่ตั้งแต่อยู่นำกันบ่
แม่นแล้ว
แต่งงานยัง
ยัง
อ๋อมีลูกจักคนแล้วนี่
ผู้เดียว
โอ้ โดย คือว่าขาดแคลนทุกข์จนเนาะขาดแคลน ทั้งพ่อทั้งแม่เด้ขนาดทั้งพ่อแม่แม่เจ้านะ
บ่มี
บ่มี
บ่มี อ๋อ อันจะมีพี่น้องจักคน
มีพี่น้องเพิ่นอยู่บ้าน
อ๋อ อันนี้มาอัน ตัดรับจ้างเพิ่นบ่คือจั่งใดนี่
มา ถ้ารับจ้างตัดอ้อยแหละ
อ๋อปลูกพร้อมบ่
ปลูกนำก็เป็นยามแหละ
ปลูกแล้วก็นอนเฝ้า
แม่นละ
ได้เงินเดือนจักอันเท่าใดนะ
เงินเดือนเดือนละ500,000ก็บ่กุ้มกินแล้วเป็นเดือน
ต่อคนบ่คนหนึ่งบ่
คนเดียวเท่าข่อยนี่แหละ
อ๋อ เมียก็ลู
เอาลูก
กจักปีเด้อนี่พอปียัง
7 เดือน
ยัง
7 เดือน อ๋อ เพิ่นให้เป็นเดือนติอันอ้อยน่ะบ่ได้เหมาบ่
ให้เป็นเดือนกับ มันเป็นยามแหละ
เป็นยาม
เป็นยาม
อ๋อโดย ย ถ้ามาบ่ได้อันหลังจากที่นอนเผาอยู่เลยดูแลอันอ้อยเฮ็ดแบบใดเนาะเพิ่นมาบอกแบบใด
ก็บอกเผาและไหลงัวไหลหยังนี่แหล้วมาเผา
อ๋อ แล้วเพิ่นเคยอันแบบ ยื่นหรือว่าจ่ายหยังให้กินอยู่บ่เนาะแบบ เหนือจากอัน เงินเดือนน่ะ
บ่ล่ะ
บ่ได้มีบ่
บ่มี
ถ้าจ่ายแต่ตอนที่อันตัดอย่างเดียว
ถ้าจ่ายตัด ก็มันก็เป็นยามเนาะมัน
เพิ่นจ่ายเป็นเดือนเดือนละ500,000แล้วเจ้าตัดได้ส่ำใดน่ะ
บ่อันนี้ยังบ่ตัดก็
บ่พูดถึงถ้าตัดอะนะ
ตัดอ้อย
แม่น
ตัดอ้อยก็เขา
บางทีก็ได้ร้อยบางทีก็บ่ได้ร้อยมัด ตัดเป็นมัดก็เจ้าไล่เป็นมัด
ตัดเป็นมัด มัดละ250ตัดเป็นมัด
เอามาหันมาเป็นเดือนเนาะ
เว้าพื้นเผาอ้อยนั่น เผาเป็นเดือน
คือว่าง่ายๆนี่ ซุมเจ้านอนเผาอยู่ซื่อนี่ให้เพิ่นนี่เดือนละ500,000
โดย
แต่ฮอดยามตัดนี่เพิ่นสิจ้างตัดเป็นมัดแม่นบ่
โดย
อ๋อ
ตัดต่างหาก
โดยเนาะข้อยก็สิได้เข้าใจง่ายๆข้อยก็งงอะนะ แม่นๆๆ ข้อยก็งงคือกันว่าเอ้าอิหยังคืออัน เดี๋ยวก็จ้างเป็นมัดเดี๋ยวก็ว่าจ้างเป็นเดือนนะข้อยก็งง แล้วมาอยู่ตัดอ้อยจักปีแล้ว
หาก็มาอยู่2 ปี
ได้2 ปีแล้ว
2 ปี
บ่ได้ไปอยู่ไสเลยบ่อยู่แต่นี่เด้อบ่
อยู่แต่ในนี่
อันให้หน้าตะกร้าทั้งแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเด้
บ่มี
บ่มี
เอาบ่มีเลยบ่ทางเจ้า
บ่
ให้
โดย
มี
บ่มีจังให้เลยนาน่ะ อ๋อ เจ้ามีพี่น้องจักคนกันน่ะ
ก็หลายอยู่ทางบ้าน
เพิ่นไปอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่บ้านพู้นแหละ
เจ้าอยู่บ้านใดเนาะ
บ้านแม่เขาก็บ้านอลัน
บ้านอาลัน
โดย
อ๋อ เจ้าเป็นลูกคนสุดท้องบ่
มีน้องหลายผู้หนึ่ง
มีน้องหลายอีก อ๋อ รวมทั้งครอบครัวเจ้านี่ในนี่นั่นมีจักคนนี่นะอยู่นำกันนะ
6 คน
6 คน
โดย
อ๋อ โดยพากันอยู่หาอยู่หากินหยังเนาะแต่ละมื้อ
หาขุดจิหล่อจินายไปแหละ ยังกบยังเขียดนั่นแหละ
อ๋อ โดย บัด ข้าวน้ำเด้อข้าวน้ำจะไปเอาอยู่ไส
ชื่อเงินเดือนออกแล้วก็ชื่อ
ถ้าเงินเดือนบ่ทันเด้
บ่ทันก็ได้ไปรับเขาก่อน
โอ้ ต้องไปรับ ข้าวเพิ่นมากินก่อนเนาะยืมนะสิว่าไงแม่นบ่
แม่นล่ะ
โดย
คือมีไฟฟ้านะไฟฟ้าไม่ใช่
ไฟฟ้า
แสงโซลาร์เซลล์
แสงโซลาร์เซลล์เพิ่น
อ๋อ ก็ดีแท้สิเนาะ อยู่กลางป่าอ้อยยังมีไฟฟ้าใช้เนาะ
หัวหน้าเพิ่น
อืมเนาะในผ้าดอกผ้ากระตาดแล้วก็ ตะกี้ เจ้ายังบ่ได้นอนอยู่นี่แม่นบ่ที่2 ปีที่ผ่านมานะ
แม่นล่ะ
โดย
ตะกี้นอนอยู่หม้องใดเนาะ
มันมีตูบตัวนั้นแล้วก็ม้างตูบตัวนั้นมาเฮ็ดใหม่
ตูบเก่า
อ๋อตู้เก่าๆอันห่างๆอะบ่
โดย
อ๋อเพราะว่าอันนี้ยังคุณภาพยังดีอยู่เนาะ
อันนี้หากเฮ็ด
โดย เนาะ ทั้งพ่อทั้งแม่น่ะทั้งเจ้าน่ะมีอยู่บ่ ไร่นาตะกร้าพอได้เฮ็ดกินอยู่บ่
พอได้เฮ็ดกินหั้นแหละหากมันก็บ่หลายพอได้เฮ็ดกินอยู่
อ๋อบ่กุ้มเนาะ
บ่คุ้มหั้นแหละ
ไอ้น้องเจ้ามีจักคนนะเราลืมเลย
ไอ้น้องบ่ไอ้น้องทางข่อยน่ะบ่
แม่นๆๆ
มีกันอยู่สี่คน
สี่คน
นั่นแหละ
แต่ตะกี้น่ะ แต่เกิดเนาะเจ้าอยู่แล้วมาอยู่ป่าอ้อยเลยบ่หรือว่าหาสิย้ายมาอยู่
บ่ อยู่บ้าน
บ้านแล้วมาอยู่นี่จักปีแล้วเนาะที่
สอง
อ๋อเพิ่งมาอยู่ที่เอาผัวนี่บ่
โดย
อ๋อตะกี้เจ้าอยู่กับผู้ใดคะ
อยู่กับแม่
กับแม่ แม่ก็หาสิย้ายมาคือกัน อ๋อ แต่ก่อนตะกี้บ่ทันไปอันรับจ้างตัดอ้อยไปเฮ็ดหยังกินเนาะแต่ก่อน
บ่ อยู่บ้าน
ทำมา หากินอิหยัง
เท่าฮอด
รับจ้างนี่แหละรับจ้างก็เจ้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
อ๋อ
เวลายามเกี่ยวข้าว
แสดงว่าอันมาอยู่นี่ก็หาสิได้2 ปีคือกันเนาะ
โดย
มาพร้อมกันกับพ่อกับแม่
โดย
อ๋อโดย เนาะก็คือ อันนี้กำลังก็สิเครื่องเดียวเนาะ ขาดแคลนอันในครอบครัว ตอนนี้คือหยัง
ข้าว
ข้าวกิน
ข้าวน้ำจำปากินนี่บ่
โดย
อ๋อโดย ก็คือเราบ่ได้อยู่กันสองคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้อยู่สองคนนี่ก็คือสิมีพ่อกับแม่แล้วก็น้องจักคนนะ
น้องคนหนึ่งแล้วก็อ้ายคนหนึ่ง
ไอ้คนหนึ่งแม่นบ่มีลูกมีเมียครอบครัวยัง
โดย ยัง
ยังบ่ทันมี
ยังบ่ทันมีเบิดสอง
อ๋อโดย จ้า
อยู่ดีลูกอยู่ดี
ซั่นมานี่แหละ เราสิ ให้50,000ก่อนเด้ออ้ายสิให้50,000ก่อนน่ะ พอได้ซื้ออันข้าวต้มขนมให้น้องหลากินเนาะแล้วแต่เจ้าสิซื้อหยังก็ซื้อเนาะน้องไป
โดย
อ่ะจ้ะ
เอาน้ำมาให้
อันนี้ก็บ่แม่นเงินเราดอกเนาะก็เป็นเงินเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะ โอเคเนาะจั่งใดก็มื้อหน้ามื้อหลังเนี่ยมาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดย
จ้าโอเคเด้อสบายดีเด้อบัดนี้เด้อสบายดี
สบายดี
โดย อ่ะเข้ามาเลย
สบายดี
สบายดีแม่
สบายดี
อันนี้เนาะที่เกิดเป็นครอบครัวเดียวกันนะพี่น้องนี่เนาะที่ได้อยู่ร่วมกันนะ
เจ้า
มาอยู่จักปีแล้วแม่
2 ปีแล้ว
2 ปีเนาะอ๋อ
เจ้า
ทุกข์ยากก็ดีบ่
ทุกข์ยากแล้วบ่มีไร่มีนาหยังก็บ่มี
บ่ได้มีจักไร่จักหยังบ่นาน่ะ
บ่มี
บ่มีเลย
เจ้า
อ๋อ แม่มีพี่น้องจักคนน่ะก็ได้มาอยู่นี่
พี่น้องสามคน
พี่น้องสามคนมูลมั่งพ่อแม่ตะกี้เด้ซะ
มูลมั่งพ่อแม่ตะกี้กาทุกข์ยากขาย
เพิ่นขาย
เพิ่นขายเบิด
โอ้
บ่มีหยัง
อ๋อจ้า จ้า และผู้อันพี่น้องที่สามคนตอนนี้เพิ่นอยู่ไสเนาะ
อยู่อลัน
อยู่อารันน่ะเพิ่นเฮ็ดหยังคุมื้อนี้
เพิ่นก็เฮ็ดนากินไปสู่ลูกสู่เมียเพิ่น
อ๋อเพิ่นคือมีไร่มีนาเนาะ
เพิ่นอยู่นำลูกนำเมียเพิ่นกินมูลเขา
อ๋อมูลเมียเนาะ
มูลเมีย
โดยแต่ ทั้งพ่อเด้ทั้งพ่ออันผัวแม่บ่มีบ่
ทั้งพวกแม่ก็พูดแล้วหน้ากระทางพูนหน้าน้ำท่วมดินชายทมเบิด
อ๋อเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้มีแต่โฉกแต่เหว
โอ้ อ๋อโดย และแม่อันเฮ็ดอันปลาดอกอันอยู่ เผาดอกเผาอ้อยอยู่นี่นั่น แต่ละปีแต่ละปีน่ะ กุ้มกินอยู่บ่แม่
ก็บ่กุ้ม พูดแล้วเพิ่นตัดพูดแล้วจังเพิ่นจังได้เงิน
สังไคแน่แม่นบ่
หาใครแน่
อ๋อ
เพิ่นตัดจังได้เดือนละแสนสองแสนนี่แหละเพิ่นให้ อยู่ไปมันบ่มี
โดยกินน้ำกินในเด้อจ้ะแม่
น้ำในก็ บ่ได้กินแล้วน้ำอนามัยพูดแล้วกินน้ำคำอยู่พูดโศกก็นั่น
ไปตักเอา
ไปตักเอา
อ๋อ หา บ่ทันข้าวน้ำจำปาไปหาอัน แบบใดเนาะบัดนี้
ไปกู้เพิ่น เท่าได้เงินแล้วจังจ่ายเพิ่น
โอ้โดย จ้า ผู้ แม่นี่มีลูกจักคนนะ
หลายได้ลูกก็ได้7 คนอยู่
เจ็ดคน
เจ้า
ก็ อยู่ในแม่นี่สามบ่
อยู่นำแม่สาม
สามคน
เจ้า
โอ้โดย ก็คือหานำบ่ทันแม่นบ่
หาน้ำบ่ทัน
จักปีแล้วอันผู้อันสองคนที่บ่ทันมีครอบครัวน่ะ
ผู้หนึ่งก็18 ปีผู้หนึ่งก็16 ปีพอไกลกินเขา
อ๋อโดย ก็โอเคเนาะแม่เนาะก็จั่งใดก็มื้อหน้ามื้อหลังเราสิมาเยี่ยมมายามหม้องใหม่เนาะ
เจ้าเจ้า
จ้าๆโอเคเนาะ
เจ้า
ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ เนาะที่หมอไผที่อิหยังเราบ่ยาวก็บ่รู้เนาะว่าเพิ่นใช้งานแบบใด
เขานะเฮ้ย
แล้วก็ที่หม้องที่น้องสองคนนั้นนอนเนาะ อันนี้ก็สิเป็นกระตูบ สิว่าหม้องนอนก็ได้เนาะผ้าห่มผ้าแพรเราก็มีพี่น้อง ก็ คือทุกข์ยากปากหมองอยู่เนาะสำหรับ ครอบครัวนี้เนาะพี่น้อง ก็ ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยากติดต่อสอบถามบ่าวยาวมาก็ติดต่อบ่าวยาวได้คือเก่าเนาะพี่น้องทั้งเฟซทั้ง LINE เนาะ ก็คือขาดแคลนหลายอันหลายอย่างอยู่พี่น้อง แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงกาหลายอยู่เนาะ ก็คือข้าวแหละพี่น้องที่เราบอกตอนนี้ที่ขาดแคลนหานำบ่ทันน่ะเนาะ ก็ ประมาณนี้เนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องก็ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องอยาก ช่วยเลาหรือว่า จั่งใดสอบถามเรื่องข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามบ่าวยาวได้คือเก่าเนาะทั้งเฟซทั้ง LINE เนาะกับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวยาวก็สิต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเนาะกับคำว่า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ซุคนเนาะ